มาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนเลยนะคะหญิงได้อ่านอยู่นะคะในเว็บไซต์หนึ่งเรื่องของละครของพี่ธงชัยประสงค์สันตินะคะเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีคือรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบเหมือนซีรีส์เป็นตอนไปนะทางช่อง 7และมีอยู่ตอนหนึ่งที่ชื่อว่าร่างทรงก็คือเหมือนกับมีคนแบบแต่งตัวแล้วก็ถือดาบหักแล้วดันตัวละครนี้ดันชื่อว่าพี่ชัยด้วย
ครับ อืม ครับ อ่า อ๋อ
อ๋อซึ่งก็เหมือนกับไปกระทบจิตใจของชาวอุตรดิตถ์เนี่ยนะคะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการลบหลู่เกียรติของพระยาพิชัยดาบหัก
ครับ ครับ
เรื่องนี้ก็เลยถือว่าแบบวุ่นวายขึ้นมาเลยล่ะค่ะ กระดาษหนึ่งแผ่นยังไม่สามารถยุติข้อบาดหมางระหว่างบริษัทพอดีคำเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดกับชาวจังหวัดอุตรดิตถ์บางกลุ่มที่ไม่พอใจได้หลังละครเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีตอนร่างทรงที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 6 และ 7 กันยายนที่ผ่านมาถูกมองว่ามีเนื้อหาในเชิงลบหลู่เกียรติของพระยาพิชัยดาบหักจนธงชัยประสงค์สันติในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทและผู้กำกับต้องร่อนจดหมายขอโทษในความรู้เท่าไม่ถึงการทันทีที่ทราบข่าวค่ะ
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี ไอ้ไทยน่ะเหรอ ไม่มั้ง ปกติไอ้นี่มันขี้ขลาด ไม่ค่อยจะสู้คน ใช่ไหมว่าไอ้ทาน คู่โลกัน ลูกผู้ชายพันนี้ ไปเร็วแพ้
ล่าสุดนะคะนายมารุเดชไทยดิตค่ะอายุ 29 ปีนะคะเจ้าของสื่อออนไลน์เนี่ยนะคะจุดศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ได้กล่าวค่ะบอกว่าอะไรคะ
นะครับหากบริษัทและผู้เกี่ยวข้องยังเพิกเฉยต่อเสียงเรียกร้องของชาวอุตรดิตถ์เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นและการขอขมาขอโทษผ่านกระดาษใบเดียวแล้วจบกันไปนั้นถือว่าคิดผิดแล้วเพราะว่าดวงวิญญาณของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักที่ทุกคนรู้กันดีว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มีอาถรรพ์มากขนาดไหนโดยเฉพาะผู้ที่ทำไม่ดีต่อบ้านเมืองจะต้องมีอันเป็นไปสิ่งสุดท้ายที่ชาวอุตรดิตถ์อาจจะต้องทำก็คือการเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับละครเรื่องดังกล่าวครับ
โดยแกนนำชาวอุตรดิตถ์นะคะทิ้งท้ายไว้บอกว่าวันที่ 18 กันยายนจะรวมตัวคนที่คัดค้านกว่า 50 คนบริเวณหน้าอนุสาวรีย์ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักเพื่อแสดงสัญลักษณ์ที่สื่อไปถึงนายธงชัยประสงค์สันติและผู้เกี่ยวข้องกับละครทุกคนให้เดินทางมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อทำพิธีขอขมาต่อดวงวิญญาณของท่านพ่อที่อนุสาวรีย์ค่ะ
นะครับเบื้องต้นทีมข่าว True Inside เองก็ได้พยายามติดต่อไปยังผู้กำกับคนดังนะครับผ่านทางผู้ดูแลครับก็ได้รับคำตอบว่าพี่ธงชัยเองไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะครับเนื่องจากว่าติดถ่ายละครเรื่องพราวที่จังหวัดชลบุรีครับแต่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจึงอยากให้ทุกคนมองที่เจตนารมณ์ของละครมากกว่าว่าต้องการทำเพื่อสะท้อนสังคมและไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจจากการขอโทษซึ่งก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
คือก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ได้ตั้งใจไงแล้วก็เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการซึ่งก็ขอโทษออกมาแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากจะให้คงอยากจะให้มีการขอขมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ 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 ก็ พูดยากนะเรื่องนี้ครับ
ใช่คือพูดยากจริงเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเหมือนกับถ้าเกิดสมมติว่าใครมาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพเนี่ยเราก็คงมีแบบอารมณ์เกิดขึ้นเหมือนกัน
ถูก ผมว่าก็อาจจะก็ไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ซะนะครับเรื่องก็คงจะจบลงด้วยดีนะครับ
ค่ะเนาะ ค่ะ